กระเท้ารกสีดำ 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 โหลครับ โอ้ยเต็มหน้าเลย เป็นนิวกระเท้ารกสีดำครับผมไซโลตัวนี้ งัดเป็นมันไง อ๋อ อุ้ยหักแล้วมั้งคัน gripper ก็จะพัง ชีวิต เท้ารกสีดำครับผมไซโล โอเคครับผม ตัวนี้เป็นนิวกระเท้ารกนะครับผม สีดำครับผมตัวใหม่จากค่ายเอกเทียรัว action เหมือนเดิมครับไปหลิวเหมือนเดิมครับเปลี่ยนสีเฉยครับ เรียกเล้ากันไอ้ร้องอะไรเขาเรียกอะไร เล้ากันเยอะเกินอยากได้สีดำโอเคอย่าจัดให้เลยครับเนี่ย ครับมากับสาย PE ตัวใหม่จากค่ายจำนะครับผมของน้าเป็น1ตอง1ครับ อันนี้ผมใช้เป็น PE 2ครับผมตอง1เหนียวนุ่มตีไกลลื่นครับ เบอร์ตอง ใครก็ได้ลองก็รู้ ว่ามันเด็ดแค่ไหน สุดยอดครับผมฝากเลยครับผมสาย PE จากค่ายจำของน้าเป็น1กับเหยื่อกระเท้ารกสีดำ เอกทีอารัว สุดยอดครับ เอ้าเหลือ คัน SS ครับคันคู่ใจผม4 ปี 5 ปีแล้วคันนี้ สุดๆขอบอก